สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เรามาเข้าสวนนะครับ มาเข้าสวนลำไยนะครับ มาลดน้ำลำไยนะครับ หลังจากที่ ลำไยเราพร้อมนะครับ พร้อมช่อดอก หรือตาดอกเราพร้อมแล้วนะครับ เรามาลดน้ำกัน มาดูลักษณะการลดน้ำนะครับ ที่ผมกับพ่อได้ลดนะครับ ว่าลด ลักษณะไหนแบบไหนนะครับ ไปเลยครับ ครับผมหลังจากที่ลำไยเราพร้อมนะครับลำไยเราพร้อมแล้วนะครับ ดอกเราพร้อมแล้วเราก็มาลดน้ำกันนะครับ นี่ เมื่อกี้นี่ผมลดนะครับ แต่ตอนนี้พ่อเปลี่ยนผมแล้วครับ พ่อเปลี่ยนผมแล้ว นี่ครับลดบริเวณรอบโคนต้นนะครับ รอบโคนต้นนะครับ ให้ห่างจากโคนต้นนะครับ ให้ห่างจากต้นนะครับ ที่มีถุงพลาสติกอยู่ตรงนั้นนะครับอันนั้นคือโคนต้นนะครับ ให้ห่างออกมานะครับ ประมาณ2เมตร2เมตร10 2เมตร20นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเขาก็จะอยู่ตรงชายไอ ยอดเขาพอดีนะครับ ชายไอ ทรงพุ่มนะครับ ที่เขาออกมานะครับชายทรงพุ่มนะครับ นี่ ลงมา นี่ครับผม ก็ห่างจากต้นก็ประมาณ2เมตรนะครับ2เมตร20ครับผม2เมตร20 2เมตร30นะครับลดให้ชุ่มนะครับลดให้ชุ่ม สังเกตดูที่ผมคลิปแล้วที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงเอา ยอดที่ผมแต่งนะครับ ยอดที่ผมแต่งหรือว่าเก็บเกี่ยวแล้วใส่โคนต้นนะครับ ก็คือนี่แหละครับ ประโยชน์ของเขาก็คือเวลาเราลดน้ำนะครับ ดินจะได้ชุ่มนะครับ ชุ่มได้นานนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอา ใบนะครับ ใบคุม ต้นเขาไว้นะครับ อย่างลักษณะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ แดดออกก็แห้งแล้วนะครับ ก็แห้งแล้ว แต่ว่าลักษณะที่ตรงโคนตรงนี้นะครับเขาก็ยังจะชุ่มอยู่ เพราะว่าเราลดน้ำเขาแล้วก็มีใบหุ้ม อยู่ข้างบนนะครับ ปกคลุมอยู่ข้างบนก็จะทำให้ ต้น ชุ่ม นานนะครับ จากที่ว่า ลดแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวแห้งนะครับ ก็ตรงทรงพุ่มนี้เขาก็จะ ชุ่มได้นานนะครับ ข้างนอกก็ที่ไม่มีใบปกคลุมก็สักพักหนึ่งก็แห้งแล้วนะครับนี่ลักษณะประโยชน์ของการที่เราเอาใบที่แต่งกิ่งใส่ตรงโคนต้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลดไปนี่ครับ นี่ครับ นี่ให้ห่างจากทรงพุ่มนะครับ หรือว่า โคนต้นประมาณ2เมตรกว่านะครับ2เมตรกว่านะครับ ครับผม ลักษณะการลดนี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ ชุ่มเลยนะครับชุ่มเลยเป็นการรดน้ำครั้งแรกนะครับหลังจากที่เรางดน้ำเขานะครับก็เอาให้ชุ่มๆหน่อยนะครับเขาจะได้กินน้ำนะครับเขาจะได้กินน้ำเพื่อที่จะเอาไปบำรุง ช่อดอกของเขานะครับนี่ครับผม ชุ่มเลยนะครับ ชุ่มทั้งสวนนะครับ ดอกก็สวยครับดอกก็สวยครับผม นี่ชุ่มเลย ครับผมนี่ลักษณะ ช่อดอกก็สวยครับช่อดอกก็สวย แกมใบด้วยก็ไม่เป็นไรครับใบ 100% ครับแกมใบแค่ 10-20% ก็ ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียส เราขอให้รดน้ำให้ชุ่มครับขอให้รดน้ำให้ชุ่ม ตอนนี้พ่อก็ยังรดอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บภาพตอนพ่อรดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ครับผม ก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ ลำไยนะครับเป็น ไม้ผลที่ชอบน้ำนะครับชอบน้ำถ้าเรายิ่งรดเยอะเขาก็ยิ่ง แข็งแรงนะครับ แข็งแรง พ่อกำลังรดอยู่ครับ ครับผม โอเค ครับ ต้นนี้พ่อรดไปเมื่อกี้นะครับ ชุ่มเลย ครับผม รดให้ชุ่มเลยนะครับ ส่วนทางนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลดครับเพราะว่าทางนี้ผมยังไม่ได้ลดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาต่อพ่อ ครับผม สังเกตดูเลยนะครับว่า สวนผมนี่จะไม่รกนะครับเพราะว่าผมเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับผมก็จะทำความสะอาดเขา ให้สะอาดนะครับให้โปร่งให้โล่งนะครับ ง่ายต่อการดูแลนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยก็ง่ายครับเรามาพ่นยาก็ง่ายครับนี่ ครับผม ช่อดอกก็สวยครับช่อดอกก็สวย พอได้เขาได้กินน้ำก็จะไปบำรุงช่อดอกครับก็ยิ่งแบบ สวย นะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับช่องกินแซบกับลูกเกษตรนะครับมาอัปเดตลำไยช่วงนี้นะครับอัปเดตบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า เข้าสู่ ขบวนการของการทำลำไยแล้วนะครับทำลำไยละเพราะว่า ฤดูกาลนี้ก็ถ้าเริ่มดอกเริ่ม เห็นช่อดอกนะครับชาวสวนลำไยนี่ก็ ถ้าสวนไหนที่ ลำไยตัวเองติดดอกเยอะๆนะครับก็ ดีใจนะครับดีใจ ดีใจเพราะว่าเป็นความหวังเลยนะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครที่ ทำสวนลำไยก็จะรู้ดีนะครับว่าเวลาลำไยเราดอกนะครับก็จะมีความภูมิใจนะครับภูมิใจหลังจากที่ดูแลมา ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับพ่นยานะครับพอมาช่วงที่ลำไยเราออกดอกนะครับพอเห็นดอกแบบนี้ก็ดีใจนะครับดีใจ ใจชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาลดน้ำนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยนะฮะให้เขานะครับ ดูแลเอาใจใส่เขานะครับโอเคครับฝากเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับช่องกินแซบกับลูกเกษตรนะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนคลิปสั้นๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ